สวัสดีค่ะ เรามาแบ่งปันกระทงอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ ขนาดต่างๆของใบตองมี3ขนาดนะคะ ขึ้นให้ดูแล้วนะคะ ใช้ด้านไหนก็ได้นะคะ พับทบครึ่ง ค่ะ หาจุดกึ่งกลางของงานค่ะ พับลงมาค่ะ ให้เป็นมุมฉาก ค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ พับลงมาค่ะ ให้สองข้างเท่ากันค่ะ ปลายแหลมนะคะ ค่ะ พับทบครึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ หนีบไว้ค่ะ ทำกลีบนิ้วมือนางค่ะ ม้วนให้แหลมเลยค่ะ เล็กๆนะคะ ไม่ต้องใหญ่มาก ค่ะ ตรงนี้ก็ประมาณ1เซนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว ค่ะ นำมาวางค่ะ รอยพับอยู่ด้านนี้นะคะ สันทบอยู่ด้านนี้ค่ะ ค่ะ วางลงมาประมาณ1เซนค่ะ ใช้แม็กเย็บค่ะ ค่ะ เจียนตัดใบตองค่ะ การพับ ตัวห่อนะคะ หรือว่าผ้านุ่งค่ะ ที่เป็นด้านข้างนะคะ ค่ะ พับทบครึ่งค่ะ หาจุดกึ่งกลางของงาน ด้านนี้เป็นด้านแข็งนะคะ เราจะใช้ด้านแข็งโชว์ข้างบนหมดเลย ทั้งสองข้างค่ะ พับทบลงมา ค่ะ ให้เป็นมุมฉากค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ พับทบลงมาค่ะ พับทบค่ะ ค่ะ สันทบอยู่ด้านนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ จับยอดมานะคะ ค่ะ เราจะห่อด้านข้างค่ะ ค่ะ เอายอดแหลมๆนี้ออกด้านข้างนะคะ ค่ะ ตรงนี้ลงมาประมาณ1นิ้วค่ะ ยื่นมานิดเดียวนะคะ บางท่านชอบยื่นมากๆก็ยื่นออกมามากนะคะ ค่ะ อีกด้านหนึ่งค่ะ เอาด้านแข็งมาด้านนี้นะคะ พับทบครึ่งค่ะ หาจุดกึ่งกลาง พับลงมาค่ะ ให้เป็นมุมฉากค่ะ ค่ะ อีกด้านหนึ่งพับเหมือนกันค่ะ ค่ะ ให้เท่ากันค่ะ พับทบครึ่งค่ะ ค่ะ นำมาห่อนะคะ ห่อ ค่ะ จะขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาก็ได้นะคะ แต่ให้ไปด้านเดียวกันทั้งหมดค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เท่ากันนะคะ 1นิ้วค่ะ ค่ะ จุดตัด จะตรงกันหมดเลยนะคะ ใช้แม็กเย็บค่ะ ด้านล่างเจียนออกนะคะ เจียนให้ตรงเลยค่ะ ด้านแข็งอยู่ด้านนี้นะคะ ค่ะ พับให้ปลายแหลมนะคะ เอามาห่อด้านข้างค่ะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ประมาณ1 เซนนะคะหรือว่าครึ่งนิ้วค่ะ อีกด้านหนึ่งค่ะ
ค่ะนำมาห่อนะคะ ด้านข้างค่ะ ให้ปลายเท่ากันนะคะสองข้างนี้ จุดตัดก็ตรงกันตลอดทั้งหมดเลยค่ะ
กว้าง 7 เซนค่ะ จากปลายยอดถึงรอยใบตองนี้นะคะ 13 เซนค่ะ ค่ะเปลือกข้าวโพดใช้ข้าวโพดสดนะคะ 3 ขนาดเหมือนกันค่ะ วิธีทำเหมือนใบตองนะคะเพียงแต่ว่าเราลดส่วนและขนาดลงแค่นั้นเองค่ะ ค่ะพับทบครึ่งค่ะ ค่ะหาจุดกึ่งกลางนะคะ พับลงมาค่ะให้เป็นมุมฉากค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ พับลงมาค่ะเท่าๆกันค่ะ พับทบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะเป็นส่วนตรงของปลายยอดนะคะ ค่ะใช้ตัวหนีบหนีบไว้ สันทบอยู่ด้านนี้ ค่ะวางลดหลั่นลงมาค่ะ ประมาณ 1 เซนค่ะ ค่ะด้านแข็งอยู่ด้านนี้ค่ะ พับทบครึ่ง ค่ะพับลงมาให้เป็นมุมฉากค่ะ ทำเหมือนกัน2ด้านค่ะ ค่ะพับทบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะเอามาห่อนะคะ ห่อด้านข้างค่ะแหลมๆอยู่ด้านข้างนะคะ ค่ะตรงนี้ก็ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ
ตรงนี้1 เซนค่ะ
ความกว้างของงาน 5 เซนค่ะ ความสูง 7 เซนค่ะ ทำทั้งหมดอย่างละ 6 ชิ้นนะคะ เราใช้ใบตองชิ้นเดียวนะคะมาห่อค่ะ ปักเข็มหมุดให้เรียบร้อยนะคะ การจัดวางกลีบเหล่านี้นะคะ
ได้ฉากได้มุมแล้วเราถึงจะปักหมุดนะคะ
ให้เราลองจัดวางก่อนนะคะ ไม่งั้นงานออกมาจะเบี้ยวหมดนี้ต้องเท่ากันนะคะ
ค่ะ
ห่างกันประมาณ 1 นิ้วค่ะ ค่ะทุกจุดนะคะ ตรงนี้ก็ 1 นิ้ว กลีบเปลือกข้าวโพดนะคะ ติดสับวางระหว่างกลีบค่ะ จากฐานนะคะ ริมข้างบนนี้ค่ะ ออกมาถึงปลายนี้ประมาณ 5 เซนนะคะ ค่ะกลีบนี้เราจะแซมตรงช่องว่างระหว่างกลีบนี้นะคะค่ะพับเหมือนริมตรงนี้ค่ะลดหลั่นลงมาค่ะ ตามความสวยงามนะคะ การตกแต่งดอกไม้นะคะค่ะใช้ลวดเส้นเล็กนะคะ ตัดแล้วดัดให้เป็นตัวยูค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้ใบไม้แบบอื่นก็ได้นะคะ ที่นำมาห่อแบบนี้ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ